ณหมู่บ้านห่างไกลความเจริญแห่งหนึ่ง ซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติ และมีลำธารไหลผ่านหมู่บ้านหลายสาย จนชาวบ้านต้องสร้างสะพานหลายที่ภายในหมู่บ้านเพื่อข้ามลำธาร ซึ่งชาวบ้านในหมู่บ้านก็อาศัยลำธารแห่งนี้ เป็นที่ทำมาหากินกัน จนหมู่บ้านเริ่มจะมีผู้คนรู้จัก และเข้าออกหมู่บ้านเพื่อทำการค้าขายกันเป็นประจำ พิมพ์จ๋า อายไปไม่นานจะรีบกลับมาหานะ อีก2 วันก็งานแต่งของเราแล้ว อายดีใจมากที่พิมพ์จะมาเป็นเมียของอาย
พูดอะไรน่ะพี่โพดไปไป รีบเดินทางกว่าจะเดินเท้าไปถึงบ้านป้าการเดี๋ยวจะค่ำซะก่อน
จ้ะอายไปไม่นานก็กลับแล้ว พรุ่งนี้เจอกันนะพิมพ์จ๋าอายโพดรักพิมพ์จ๋ามากนะ
ฉันก็รักพี่ เดินทางดีๆนะจ๊ะ
ค่ำคืนวันเดียวกันนั่นเอง ไม่มีใครร่วงรู้ว่า จะเกิดเหตุที่ไม่คาดฝัน เมื่อมีใครบางคนจงใจหรือตั้งใจทำให้ชีวิต ของหญิงสาวที่กำลังจะเป็นฝั่งเป็นฝาต้องจบสิ้นลงอย่างเยือกเย็น และไม่ไยดี รุ่งเช้าวันต่อมา ป้านงก็ออกมาที่ลำธารเป็นประจำ พร้อมกับตะกร้าผักที่เข้าไปเก็บที่สวนของตัวเองตั้งแต่เช้ามืด เตรียมจะเอาไปขายที่ตลาด แต่วันนี้กลับมีบางอย่างที่ทำให้ป้านงผิดสังเกต เพราะที่ใต้สะพานนั้นมีผ้าถุงของใครบางคนลอยอยู่บนน้ำ ป้านงหยุดยืนมองแน่นิ่งนึกคุ้นๆถึงชายผ้าถุงว่าคล้ายกับของใคร แต่ก็ยังนึกไม่ออก เลยตัดสินใจที่จะเดินเข้าไปดูใกล้ๆจนได้เจอกับร่างของนางพิมพ์ที่นอนคว่ำหน้าอยู่ในน้ำ และชายผ้าถุงก็ติดกับโขดหินทำให้ร่างไม่ลอยไปไหน ป้านงตกใจข้าวของกระจัดกระจาย วิ่งร้องโวยวายเข้าไปในหมู่บ้านด้วยความตื่นตระหนก
มีคนตายช่วยด้วยมีคนตาย
ร่างที่ถูกพบนั้นคือร่างของนางพิมพ์หญิงสาวที่เป็นที่หมายปองของชายหนุ่มหลายคนทั้งในและนอกหมู่บ้านแต่ไม่มีใครรู้เลยว่าเหตุอะไรถึงได้เกิดเรื่องเลวร้ายแบบนี้กับเธอ นายดำพ่อเลี้ยงของพิมพ์ก็มาดูร่างของพิมพ์ด้วยใจที่สลาย รวมไปถึงจักรกับทองชายหนุ่มที่เคยเป็นขี้ปากของชาวบ้านว่าเคยมีสัมพันธ์กับนางพิมพ์ก่อนที่จะตกลงปรงใจแต่งกับอ้ายโพด เหตุการณ์ตายของนางพิมพ์นั้นหมวดแดงรับหน้าที่เข้ามาดูแลเพราะเห็นได้ชัดเจนว่าเหตุที่เกิดขึ้นนั้นไม่ใช่การปลิดชีพตัวเองแต่เป็นการฆาตกรรมนั่นเอง เมื่อแน่ใจแล้วว่าเป็นเหตุการณ์ฆาตกรรม หมวดแดงก็จำเป็นที่จะต้องลงพื้นที่สอบปากคำนายดำซึ่งเป็นผู้ใหญ่และญาติเพียงคนเดียวที่เหลืออยู่ของนางพิมพ์
ข้าไม่เคยคิดเลย ว่าจะเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นกับนางพิมพ์ลูกข้าแบบนี้ มันเป็นเด็กดีคอยดูแลข้ามาตลอด หมวดแดงต้องจับคนทำให้ได้นะ
ไม่ต้องห่วงนะพ่อดำผมจะตามหาตัวคนร้ายมาลงโทษให้เอาเป็นว่าคืนนี้ก็ค่ำมากแล้วผมกลับก่อนพ่อดำจะได้พักผ่อน ไว้พรุ่งนี้ผมจะมาหาใหม่ พ่อ พ่อ พิมพ์ไม่อยู่แล้วจริงๆเหรอพ่อ ไม่จริงใช่ไหม ไม่จริง ไม่จริง 3 วันหลังจากเหตุการณ์สยองขวัญ ก็สร้างความหวาดกลัวให้กับชาวบ้านหลายคน แต่ชาวบ้านบางส่วนก็ยังคงใช้ชีวิตกันตามปกติ โดยเฉพาะพวกที่ชอบหาปลาในตอนกลางคืน และคุ้นชินกับความมืดก็ไม่ได้มีความกลัวเรื่องผีสางแต่อย่างใด
เฮ้ยเฮ้ยดึงเบ็ดขึ้นมา ดึงขึ้นเลย
ปัดโธ่เอ้ยหลุดไปแล้วนั่น
หลุดไปแล้วเหรอ
เฮ้ยทำเสียงอะไรแบบนั้นเนี่ยคิดจะหลอกข้าหรือยังไงวะ
เสียงบ้าอะไรของเอ็ง เสียงเป็นผู้หญิงแบบนั้นข้าจะทำได้ยังไง
ข้าอยู่นี่ ข้าอยู่นี่ ช่วยข้าด้วย ช่วยข้าออกไปด้วย
ผีหลอกกูโว้ย
เพียงแค่3 วัน นางพิมพ์ที่ถูกทำให้ถึงแก่ชีวิตก็ออกมาหลอกหลอนชาวบ้านกันทั่วหมู่บ้าน ทางด้านของจักรเองก็มีพิรุธ จนหมวดแดงต้องแอบตามอย่างเงียบๆ แต่ก็ดูเหมือนว่าจักรจะรู้ตัว และดักหมวดแดงเอาไว้ได้ก่อนที่จะเกิดการต่อสู้กันเล็กน้อย จนหมวดแดงคุมตัวของจักรเอาไว้ได้ ทองเองที่ตามเพื่อนมาทีหลังก็รีบเข้าไปขอร้องหมวดแดงให้ปล่อยตัวจักร
หมวดหมวด ขอร้องละ ปล่อยมันไปเถอะ มันไม่ได้ตั้งใจจะทำร้ายหมวดหรอก
ไม่ตั้งใจจะทำร้ายอะไรดักตีผมสักขนาดนั้น
จัก เอ็งไปทำแบบนั้นทำไม
ก็หมวดแอบตามข้ามาทำไม ข้าไม่ได้เป็นคนทำอะไรทั้งนั้น
หมวดหมวด เชื่อเถอะว่ามันไม่ได้เป็นคนทำ ถ้าอยากจะรู้อะไรก็มาคุยกันดีๆเถอะนะ
เออเอางั้นก็ได้แต่ถ้าเป็นตำรวจคนอื่นคงไม่ยอมแบบนี้หรอกนะ หมวดแดงตัดสินใจที่จะฟังเรื่องราวทั้งหมดจากจักรและทองที่เขาไปสืบมาแล้วว่าทั้งจักรและทองดูเหมือนจะเป็นชายหนุ่มที่นางพิมพ์สนิทสนมด้วย ก่อนที่จะได้พบกับอ้ายโพดซึ่งเป็นพ่อค้ามาจากต่างหมู่บ้านและตัดสินใจจะลงหลักปักฐานที่หมู่บ้านแห่งนี้เพราะหลงรักและอยากจะใช้ชีวิตอยู่กับนางพิมพ์
ข้ายอมรับว่าก่อนหน้านี้ข้ากับแม่พิมพ์รักกัน แต่กับไอ้ทองเนี่ยแม่พิมพ์ก็แค่เป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน ไม่ได้มีอะไรกัน แต่พวกชาวบ้านชอบกล่าวหา คิดว่าแม่พิมพ์มั่วชาย แต่ความจริงแล้วมันไม่ใช่เลย
เอ็งใช่ไหมที่เป็นคนทำพิมพ์น่ะ เอ็งอิจฉาเอ็งหึงข้ากับพิมพ์
ฮะ อ้ายโพด
จะบ้าหรือไง ข้าบอกแล้วไงว่าข้าเลิกกันไปแล้ว เคยรักกัน แต่ข้าก็เลิกแล้วเลิกเลย ไม่มีทางเริ่มฟื้นหรอกนะปล่อยข้า
อ้ายโพดเอ้ยอ้ายโพดใจเย็นๆก่อน
ไอ้โพดตั้งสติหน่อยสิ ไอ้โพด ทันทีที่ได้ยินเสียงร่ำไห้ของนางพิมพ์ อ้ายโพดที่ได้เห็นร่างวิญญาณของนางพิมพ์ ก็รีบผละตัวออกจากหมวดแดงและทองวิ่งไปหาวิญญาณของนางพิมพ์ในทันที พิมพ์พิมพ์ แต่เมื่อเข้าไปใกล้ๆผีนางพิมพ์ก็หายตัวไป พิมพ์อยู่ไหน อายคิดถึงพิมพ์มากทำไม ทำไม แม้แต่จะกอดก็กอดไม่ได้ ทั้งสามคนมองไปที่อ้ายโพดด้วยความสงสารปนสยองเมื่อได้เห็นผีนางพิมพ์ต่อหน้า ด้วยความเป็นห่วงว่าไอ้โพดอาจจะคิดสั้นหมวดแดงจึงอาสาที่จะพาไอ้โพดให้มาอยู่กับนายดำเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้ไอ้โพดเสียสติไปมากกว่านี้ ต้องฝากพ่อดำหน่อยนะครับเพราะว่าไอ้โพดดูอาการหนักมากจริงๆถ้ามีคนอยู่ด้วยคงจะดีกว่า
ไม่ต้องห่วงนะหมวดแดง เดี๋ยวข้าจะช่วยดูแลไอ้โพดเอง มันก็เป็นเหมือนลูกชายของข้านั่นแหละ หมวดแดงไปทำหน้าที่ของตัวเองให้เต็มที่ ตามจับคนร้ายที่มันฆ่าลูกสาวของข้าให้ได้นะ
ครับผมจะจับตัวให้ได้เลยงั้นผมขอตัวกลับก่อนนะครับ ระหว่างที่หมวดแดงกำลังเดินกลับจะออกไปท้ายหมู่บ้านที่จอดรถของตัวเองเอาไว้ ก็ได้เจอ และเห็นกับร่างของผีนางพิมพ์ที่ร่ำไห้อยู่ริมธาร หมวดแดงหยุดยืนมองด้วยท่าทีที่กล้ากลัวกลัวก่อนจะตัดสินใจเดินข้ามสะพานไปอย่างไม่สนใจแต่ไม่ทันที่จะไปถึงครึ่งสะพานผีนางพิมพ์ก็ลอยพุ่งเข้าไปหาหมวดแดงก่อนจะเข้าสิงร่างของหมวดแดงโดยที่เขายังไม่ทันตั้งตัว ขณะเดียวกันในเวลากลางดึก นายดำก็กำลังทำบางสิ่งบางอย่างอย่างขมัดเขม้นและน่าสงสัย เพราะนายดำกำลังขุดหลุมบางอย่างที่มีขนาดใหญ่มากพอที่คนจะลงไปนอนได้ แต่ระหว่างที่กำลังขุดอย่างตั้งใจนั้นหมวดแดงที่มีดวงตาสีขุ่นขาวเพราะถูกนางพิมพ์สิงก็เดินเข้ามาหา
หมวดแดงกลับมาทำไมเหรอ
กูก็กลับมาเอาชีวิตมึง คนที่ฆ่ากูไง
ไอ้โพดลงมาจากบ้านเพราะได้ยินเสียงโวยวายก็ได้เห็นว่านายดำกำลังถูกหมวดแดงบีบคออยู่ จึงรีบเข้าไปช่วย เฮ้ยหมวดแดงเป็นอะไรใจเย็นๆหมวด แต่เมื่อไอ้โพดได้แตะต้องตัวหมวดแดงก็รู้สึกได้ว่าคนที่เขาเห็นอยู่ไม่ใช่หมวดแดงแต่กลับเป็นนางพิมพ์ที่พยายามจะสื่อสารอะไรบางอย่างก่อนที่มือของหมวดแดงจะเอื้อมไปแตะที่หน้าของไอ้โพดทำให้เรื่องราวทุกอย่างในอดีตย้อนกลับมาให้ทั้งไอ้โพดและหมวดแดงได้เห็น ก่อนหน้านี้ที่จะเกิดเรื่องเลวร้ายขึ้น นางพิมพ์ก็ได้กลับมาที่บ้านของนายดำเหมือนทุกครั้ง และในคืนนี้ก็คงจะเป็นคืนสุดท้ายแล้ว ที่นางพิมพ์จะได้นอนที่บ้านหลังนี้ แต่เมื่อกลับมาถึงบ้านนางพิมพ์ก็ต้องเจอกับนายดำที่นั่งดื่มน้ำเมารอเธออยู่
นางพิมพ์ไปซื้อไม้ข่าอีกสัก2 ขวดสิ
พ่อดำค่ำแล้วไม่มีร้านไหนเปิดหรอกนะ แทนที่จะช่วยกันเตรียมงานพรุ่งนี้ ดื่มเยอะแบบนี้ก็นอนทั้งวันอีกเอานะ
โธ่เอ้ยเอ็งนี่มันบ่นเหมือนแม่เอ็งไม่มีผิดเลยวะ
แต่แล้วเรื่องที่ถูกปกปิดเอาไว้มานาน ก็เปิดเผยขึ้น เมื่อพ่อเลี้ยงหลงรักลูกสาวที่เป็นลูกเลี้ยงของตัวเองมาเนิ่นนาน และทำใจไม่ได้ที่จะต้องเห็นหญิงสาวที่ตัวเองรักเกินลูกไปแต่งงานอยู่กินกับชายอื่น
พ่อรักเอ็ง เอ็งมาเป็นเมียพ่อดีกว่าไปเป็นเมียไอ้เนอนั่นเถอะนะ
นี่จะบ้าหรือไง ปล่อยนะ ปล่อย อย่ามายุ่งนะ ไม่งั้นจะแจ้งตำรวจมาจับ
ด้วยความโกรธและบันดาลโทสะ จึงทำให้นายดำกระทำสิ่งที่ไม่ควรลงไป เรื่องราวในอดีตเพียงแค่นั้นก็มากพอที่จะทำให้หมวดแดงกับไอ้โพดรู้แล้วว่า คนที่เป็นฆาตกรตัวจริงก็คือ นายดำ และเมื่อรู้ตัวว่าไม่อาจจะรอดไปได้ นายดำก็ตัดสินใจยกพลั่วขึ้นมาเป็นอาวุธ ทางด้านหมวดแดงเองก็เตรียมจะชักปืนออกมาแต่ก็ยังไม่ทำเพราะต้องการเกลี้ยกล่อมให้นายดำใจเย็นลงก่อน พ่อดำอย่าทำแบบนี้เลยมีอะไรก็ค่อยๆคุยกันพ่อดำก็รู้ว่าปืนมันไวกว่าพลั่วอยู่แล้วนะ นั่นสิพ่อดำอย่าให้เรื่องมันใหญ่โตไปมากกว่านี้เลยนะทำผิดก็ต้องยอมรับผิดอย่างลูกผู้ชายเถอะนะพ่อดำ
ไม่ข้าจะไม่ยอมโดนจับง่ายๆแน่ โอ้เว้ยไอ้หมวดแดงเอ็งไม่น่ากลับมาเลยข้ากำลังจะขุดหลุมเพื่อฝังศพไอ้โพดเสร็จแล้วเชียว
และในตอนนี้ ผีนางพิมพ์ก็ได้ปรากฏตัวขึ้นมาอีกครั้ง
นางพิมพ์เอ็งตายไปแล้วนี่
ผีนางพิมพ์ค่อยๆเดินไปผลักนายดำจนนายดำหงายหลังตกลงไปในหลุมดำ ก่อนที่พลั่วจะลอยตกลงไปในหลุมเหมือนกันเพียงชั่ววิเดียวก็ตามมาด้วยเสียงกรีดร้องที่เจ็บปวดของนายดำ หมวดแดงกับไอ้โพดรีบเข้าไปดูในหลุมก็ได้เห็นว่านายดำถูกพลั่วปักอยู่ที่กลางลำตัวราวกับว่านายดำกำลังได้รับกรรมที่ก่อไว้
โอ้ยเจ็บเจ็บโอ้ยช่วยข้าด้วยช่วยด้วย
นายดำรอดชีวิต และถูกดำเนินคดีตามกฎหมายตามความตั้งใจของไอ้โพด และงานศพของนางพิมพ์ก็ได้จัดถูกต้องตามประเพณีศาสนา ไอ้โพดก็ได้มาเอ่ยลาหญิงคนรักเป็นครั้งสุดท้าย ก่อนที่จะตัดสินใจ บวชเพื่ออุทิศกุศลและบุญให้กับเมียรักของตัวเองไปตลอดชีวิต ผมเสียใจด้วยนะ ผลชันสูตรบอกว่าพิมพ์โดนกระทำจริงๆแต่ยังไงไอ้โพดก็ต้องไปให้ปากคำกับผมอีกครั้งที่สถานีนะ ครั้งนี้น่าจะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วก่อนที่เรื่องจะไปสู่ขั้นตอนต่อไป
พี่โพดนี่ตลกจริงๆเลย ไปหาอะไรใหม่ล่ะ มันก็ได้หลุดมาสิ
พิมพ์จ้า ใจของผีเป็นของพิมพ์มานานแล้ว และต่อจากนี้ ชีวิตของพี่ ก็จะเป็นของพิมพ์ตลอดไป พิมพ์จ๋า แต่งงานกับไอ้โพดคนนี้นะ ไอ้โพดคนนี้ สัญญาว่า จะรักพิมพ์จ๋าและดูแลพิมพ์จ๋าให้ดีที่สุด
แต่งสิ ไม่แต่งกับพี่โพดแล้วจะไปแต่งกับใครล่ะ